สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ร้านกาแฟลุงดำ หวานจริงไม่จกตา ไม่เชื่อก็ดูที่จำนวน ‘ผึ้ง’ เยอะจนขนลุก ร้อนๆแบบนี้กาแฟโบราณรถพ่วงอาจเป็นคำตอบที่ถูกใจ จะสั่งหวานน้อยหรือหวานร้อยก็แล้วแต่คนชอบ แต่บอกเลยว่าร้านนี้นั้นรับรองว่าหวานหนึ่งร้อยได้แบบหวานเจี๊ยบแน่นอน ทั้งยังเป็นหวานจากธรรมชาติที่มี ‘ผึ้ง’ ตัวเป็นๆมาตอมเพียบเป็นพันๆตัว โดยร้านนี้คือร้านกาแฟลุงดำที่เป็นร้านกาแฟโบราณพ่วงข้างแบบธรรมดา และไม่ได้ขายน้ำผึ้งหรือรังผึ้งเลย โดยถ้าหากสังเกตจะเห็นฝูงผึ้งเกาะอยู่ที่บริเวณเดียวคือตรงถาด แต่ตรงจุดอื่นที่เจ้าของร้านชงขาย กลับไม่มีผึ้งบินไปเกาะ มีเพียงบินผ่านไปผ่านมาเท่านั้น จึงคาดได้ว่าลุงดำอาจจะเอาอะไรไปทาเอาไว้ เพื่อล่อให้ผึ้งมาเกาะกลายเป็นกิมมิคของร้าน จึงกลายเป็นที่ฮือฮาของลูกค้าที่ไปอุดหนุนร้านลุงดำเป็นอย่างมาก อย่างเจ้าของช่อง ติ๊กต็อก รายนี้ ที่ได้โพสต์คลิปร้านกาแฟลุงดำเอาไว้ จนล่าสุดกลายเป็นไวรัล ชาวเน็ตที่เห็นคลิปต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เชื่อแล้วว่าร้านกาแฟลุงดำนั้นหวานจริง การันตีได้จากจำนวน ‘ผึ้ง’ ที่อยู่ภายในร้าน บ้างก็เข้ามาแซวว่ากินปุ๊บเข้าโรงพยาบาลปั๊บ ร้านนี้หวานจริง ผึ้งมาการันตีครับ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า น้ำผึ้งมะนาวของเราแท้แน่นอนครับ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าหวานจริงครับ ไม่จกตา ดูได้จากผึ้งเลย คอมเมนต์ถัดมาบอกว่านึกว่าขายน้ำผึ้ง และสำหรับใครที่อยากไปอุดหนุนร้านกาแฟลุงดำก็สามารถไปได้ที่ตลาดแอร์ปทุม หรือตลาดอินเตอร์มาร์ท ซึ่งตรงนี้จะมีผึ้งส่วนอีกจุดที่ลุงไปจอดก็คือ ตรงแถวแถวศาลากลางปทุม แต่ตรงนี้จะไม่มีผึ้งเหมือนตรงที่ตลาดแอร์ปทุม ส่วนใครที่สงสัยว่าผึ้งเยอะขนาดนี้แล้วลุงดำแกเคยโดนต่อยไหม แกบอกว่าไม่เคยโดนต่อยเลย และนอกจากร้านที่ฝูงผึ้งเป็นเอกลักษณ์แล้ว ก็บอกเลยว่าตัวเจ้าของร้านก็ไม่ธรรมดา เพราะว่าลุงดำมักจะแต่งตัวในสไตล์เท่ๆเพื่อชีวิต มีหัวควายอะไรตกแต่งร้านอีกเพียบอีกด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ